เลือกเกิดไม่ได้ทุกคนเกิดจากกรรม ต้องบอกงี้ครับว่าเอาในคติโหราศาสตร์บวกกับการแพทย์ปัจจุบัน ถ้าหมายถึงคนที่มาเกิดครับ คนนั้นเลือกไม่ได้อย่างแน่นอน แต่หากพ่อแม่ของคนนั้นในวิทยาการสมัยใหม่ครับ สามารถที่จะกำหนดเวลาเกิดได้ เนื่องจากทางคุณหมอสูติครับผมจะถามคุณพ่อคุณแม่ว่าจะคลอดธรรมชาติหรือจะผ่าคลอด หากผ่าคลอดคุณพ่อคุณแม่กำหนดวัน ซึ่งเวลากำหนดวันเนี่ยแหละครับ ด้วยความรักของพ่อแม่เนี่ยก็จึงไปหาฤกษ์หรือไปหาดิถีที่เหมาะสมกับดวงของพ่อแม่ หรือส่งผลให้กับลูกนั้นไปในทิศทางที่ตามคติความเชื่อหรือแม้แต่คติทางโหราศาสตร์ แต่ต้องบอกแบบนี้ครับผมว่าบางทีการที่กำหนดฤกษ์ให้เด็กบุคคลนั้นไปแล้วเนี่ยบางทีเด็กเขาไม่รับฤกษ์ไม่รับฤกษ์หมายความว่าอะไร บางทีอาจจะมีการคลอดก่อนกำหนด หรือพอถึงวันที่กำหนดแล้วอาจจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุในทางโหรเขาเรียกว่าเด็กไม่รับฤกษ์แต่ให้ดีที่สุดเลยนะครับ จากประสบการณ์ผมแนะนำให้คลอดธรรมชาติและไม่ต้องกำหนดสิ่งใด เพราะการที่ไม่กำหนดสิ่งใดครับ เราจะได้เห็นเชิงประจักษ์ว่ากรรมของเด็กผู้นั้นโดยไม่เอาเจตนา โดยไม่เอากรรมของพ่อแม่ครับ เข้าไปปรุงแต่งเป็นการบีบบังคับ เพราะการบีบบังคับครับ มันก็เกิดในเรื่องของราคะ เรื่องของปฏิฆะขึ้นมาการกระทบกระทั่ง เพราะฉะนั้นครับอาจจะทำให้เด็กนั้นเกิดความอันตรายร่วมด้วยได้ เอาในกรณีตัวอย่างลูกชายผมครับ น้องอคินหรือเด็กชายภูริทัศน์ ผมบอกคุณหมอว่าผมไม่หาฤกษ์ให้ลูก ให้เขานั้นมาแบบธรรมชาติ เพราะผมมีความเชื่อเสมอว่าดวงดาวไม่ได้เป็นผู้กำหนดวิถีชีวิตของเรา แต่ดวงดาวเป็นเครื่องบอกว่าเรานั้นเคยทำกรรมสิ่งใดมาตั้งแต่ในอดีต เพราะในวันที่เราเกิดครับ เราก็จะได้รหัสชีวิต ซึ่งรหัสชีวิตก็คือตำแหน่งดวงดาวที่โคจรในขณะนั้น บวกกับเส้นสุริยมรรคเส้นขอบฟ้าตัดกันก็กลายเป็นลัคนา และเหตุการณ์ตอนนั้นครับ ปรากฏว่าภรรยาของผมครับ เกิดอาการเจ็บท้องแล้วจะทนไม่ไหว คุณหมอก็เลยโทรเข้ามาว่าจะให้ผ่าหรือไม่ ด้วยความที่เราก็พอมีความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย แล้วก็รู้ว่าถ้าคลอดธรรมชาติเนี่ยแฟนจะฟื้นตัวได้ดีกว่า หรือแม้แต่สุขภาพของลูกจะดีกว่าอย่างแน่นอน เนื่องด้วยเขาเรียกว่าระบบธรรมชาติครับ อุ้งเชิงกราน ปากมดลูกจะรีดน้ำที่อยู่ภายในปอดของลูก ผมก็เลยบอกคุณหมอว่าผมขออีก 2 ชั่วโมง ซึ่ง 2 ชั่วโมงเนี่ยครับ จากที่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะวางฤกษ์ให้กับลูก ผมเนี่ยได้ไปกำหนดฤกษ์ให้ลูก แต่กระนั้นเองครับ พอผมขับรถมาตัดสินใจว่าอยู่ที่กรรมของแฟนผมด้วยว่าแฟนผมจะถูกมีดกรีดหน้าท้องหรือไม่ หรือแม้แต่กรรมของลูก พอเราตัดสินใจอย่างนั้นปั๊บนะครับผมอีกไม่เกิน 5 นาทีครับ จากที่กำลังขับรถมา แฟนก็มีลมเบ่งแล้วก็คลอดออกตามธรรมชาติ ซึ่งดวงฤกษ์ของน้องอาคินก็สัมพันธ์กับลักษณะของการใช้วิถีชีวิตของผม แล้วก็มีความตั้งใจที่จะให้เขาดำเนินเช่นเดียวกัน แต่ถึงแม้ดวงดาวบนท้องฟ้าจะโคจรและให้รหัสชีวิตมาเช่นใด สิ่งที่มีความสำคัญที่สุด นั่นคือการประคับประคองตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรม เพราะการสร้างเหตุที่ดีจะนำไปสู่ผลที่ดีอย่างแน่นอนครับ เพราะสุดท้ายครับทุกอย่างเป็นไปตามกรรม แต่คำว่ากรรมเนี่ยยังมีกรรมในอดีต กรรมของบิดามารดา และสายสัมพันธ์ของกรรมที่เรียกว่ากรรมพันธุครับ โดยหมายนัยยะที่ว่าในปัจจุบันก็สามารถที่จะกำหนดฤกษ์ในการคลอดบุตรได้ แต่ผู้ที่กำหนดฤกษ์เลือกฤกษ์เกิด ไม่ใช่ตัวเด็กที่มาเกิด แต่เป็นบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเด็กคนนั้นครับ